ถ้าพูดถึง Luxury Brand นะครับคิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักแบรนด์ที่มีชื่อว่า Burberry อยู่แล้ว แต่คุณเชื่อไหมครับว่าที่ไปที่มาของ Burberry เนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง และทำไมเขาถึงกลายมาเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ และมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าถอดบทเรียนจากธุรกิจชั้นนำครับ เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจระดับโลกเนี่ยเขาน่าจะผ่านการตัดสินใจยากๆ หรือว่ามีกลยุทธ์บางอย่างที่น่าสนใจครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถที่จะเอามาปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราได้ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ Burberry นะครับเป็นแบรนด์เก่าแก่จากประเทศอังกฤษครับที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโดยประวัติของแบรนด์ Burberry นะครับมีจุดเริ่มต้นมาจากผู้ชายที่มีชื่อว่าโทมัส Burberry คุณโทมัสครับอดีตครับเคยเป็นแค่เด็กฝึกงานนะครับในร้านผ้าม่านแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ เมื่อเขามีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเขาก็มีความคิดนะครับที่อยากจะออกมาเปิดร้านของตัวเอง โดยในช่วงแรกที่เขาเปิดร้านครับเขามีไอเดียนะครับว่าเขาต้องการที่จะทำให้แตกต่างจากคนอื่น แตกต่างจากแฟชั่นแบรนด์อื่นๆครับโดยที่เขาเนี่ยก็จะเน้นไปที่กลุ่ม customer segment กลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มผู้ชายที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นการตกปลาล่าสัตว์นะครับและด้วยความที่เขาเองเนี่ยมีความรู้เรื่องการตัดเย็บผ้านะครับเรื่องวัสดุจากการที่เขาเป็นเด็กฝึกงานอยู่ที่ร้านผ้าม่านมาก่อนนะฮะประกอบกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเขาครับนั่นคือที่มาที่ทำให้เขาเนี่ยตัดเย็บเสื้อผ้ารูปแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งมีคุณสมบัตินะครับกันน้ำได้เป็นอย่างดีครับและเขาเรียกผ้าชนิดนี้ว่ากาบาดีน ในช่วงเริ่มแรกของการออกแบบในช่วงชีวิตเขานะครับถูกออกแบบเนี่ยโดยได้แรงบันดาลใจมาจากชุดที่ทหารอังกฤษใส่ในขณะนั้นครับซึ่งผ้ากาบาดีนของเขานะครับเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาจากการเอาผ้าที่ทำมาจากฝ้ายของอียิปต์ครับเอามาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆในขณะนั้นครับจึงมีคุณสมบัติเนี่ยกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยมครับแต่เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นครับเขาพัฒนาต่อไปไม่ใช่แค่คุณสมบัติกันน้ำอย่างเดียว แต่เขายังต้องการที่จะให้มันกันฝนกันหนาวกันร้อนได้ด้วย หมายความว่าถ้าคนที่ใส่เสื้อผ้าชุดนี้ครับในสภาพอากาศที่มันหนาวเกินไป ก็สามารถที่จะช่วยกันหนาวได้ในระดับหนึ่ง หรือในสภาพอากาศที่ร้อนเกินไปครับก็ช่วยป้องกันสภาพแสงแดดหรือว่าความร้อนเนี่ยที่จะมาแผดเผาผิวของเราได้ และคุณเชื่อไหมครับว่าคุณโทมัสออกแบบเสื้อผ้าชนิดนี้มาครับให้มันทนแม้กระทั่งอากาศที่อยู่ท่ามกลางหิมะ คุณโทมัส Burberry บอกว่าในสมัยนั้นครับเขาแค่ต้องการที่จะออกแบบเสื้อผ้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เพราะเสื้อผ้าที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีมาตั้งหลายสิบหลายร้อยปีแล้วครับ นวัตกรรมไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเลย เทียบกับอย่างอื่นเช่นรถยนต์เครื่องจักรต่างๆเนี่ยมันพัฒนามาไกลมากแล้ว ดังนั้นเขาคิดว่าวงการเสื้อผ้าก็ควรที่จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆบ้างเหมือนกัน และคุณเชื่อไหมครับว่าก่อนที่จะมาเป็นผ้ากาบาดีนเนี่ยเขามีความตั้งใจแค่อย่างเดียวเลยครับว่าเขาจะต้องปฏิวัติเสื้อกันฝนจากสมัยก่อนเนี่ยที่มันทั้งอึดอัดใส่แล้วไม่สบายนะครับใส่แล้วรู้สึกหงุดหงิดนะครับเหนอะหนะตัวเนี่ยเขาต้องการให้ภาพนั้นมันเปลี่ยนไปครับนั่นทำให้เทคโนโลยีที่เขาผลิตขึ้นมาครับเขาเอาไปจดสิทธิบัตรได้สำเร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Burberry เป็นที่รู้จักทั่วโลกครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบรนด์ของ Burberry นะครับเริ่มเป็นที่รู้จักของคนวงกว้างทั่วโลกเนี่ยเกิดจากการที่วงการกีฬาครับก็เริ่มให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าที่นักกีฬาสวมใส่มากขึ้น จุดนั้นเองครับทำให้แบรนด์กีฬานะครับแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาหลายแบรนด์เนี่ยติดต่อ Burberry มาครับเพื่อที่จะให้ช่วยออกแบบชุดกีฬาที่มันกันน้ำครับปรากฏว่า Burberry สามารถทำได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้แบรนด์ต่างๆ คนดังต่างๆครับเริ่มรู้จัก Burberry ว่านี่คือเสื้อผ้าแห่งอนาคตอย่างแท้จริงครับจากความสำเร็จของผ้ากาบาดีนนะครับทำให้ Burberry เริ่มเป็นที่รู้จักกันครับและหลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีคำสั่งซื้อจากชนชั้นสูงนะครับโดยหนึ่งในสิ่งที่ชนชั้นสูงเนี่ยประทับใจในแบรนด์ของ Burberry มากๆครับนั่นก็คือลูกชายของคุณโทมัส Burberry ที่มีชื่อว่าอาร์เธอร์ครับเป็นคนอาสานะครับนำเสื้อผ้าทุกอย่างที่มีคำสั่งซื้อเข้ามาครับขับไปส่งด้วยรถยนต์ส่วนตัวของตัวเอง ถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องที่ Burberry ทำมาครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับนวัตกรรมดีเทคโนโลยีใหม่ คนในแวดวงเริ่มยอมรับ Burberry นะครับแต่คำถามสำคัญก็คือ Burberry เนี่ยทำให้ตัวเองกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกจริงๆได้ยังไง นักวิเคราะห์นะครับเชื่อว่าเหตุผลหนึ่งที่ Burberry เนี่ยสามารถเป็นที่รู้จักของคนวงกว้างทั่วโลกได้เป็นเพราะว่า Burberry คือคนที่อยู่เบื้องหลังครับเป็นผู้สนับสนุนในทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนโลก ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในเสื้อผ้าที่มีความนิยมสูงสุดของ Burberry นะครับนั่นก็คือ trench coat ครับก็คือมีคุณสมบัตินะครับปกป้องผู้ที่สวมใส่เนี่ยจากสภาพอากาศที่แตกต่างกันทำให้ได้รับความนิยมนะครับจากคนที่ต้องการเดินทางไปในที่ที่มันแปลกๆ อย่างเช่นนักสำรวจชาวนอร์เวย์คนหนึ่งครับดรฟิตจอบแนนสันนะครับซึ่งเป็นนักสำรวจคนแรกนะครับที่นำชุดของ Burberry Gabardine เนี่ยไปใส่ขณะปฏิบัติงานครับเพื่อที่จะเดินทางไป Arctic Circle หรือแม้กระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ครับพลอากาศเอ็ดเวิร์ดเมดแลนด์ต้องการที่จะสร้างสถิติโลกใหม่นะครับให้ไปลง World Record ว่าเขาคือคนแรกของโลกที่จะเดินทางข้ามทะเลนะครับด้วยบอลลูนร้อนครับโดยชุดที่เขาเลือกที่จะสวมใส่เนี่ยก็คือ Burberry Gabardine นี่แหละครับการเดินทางของเขานะครับความยาวถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรทำให้เขาได้รับบันทึกนะครับสถิติ World Record นะครับว่าเป็นคนที่เดินทางข้ามทะเลด้วยบอลลูนร้อนเนี่ยที่ไกลที่สุดในโลก นอกจากนั้นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด Burberry ยังเป็นผู้สนับสนุนด้านกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นเที่ยวบินทำลายสถิติโลกที่มีชื่อเสียงที่สุดครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเดินทางจากครอยดอนสู่เคปทาวน์ครับโดยนักบินที่ควบคุมอากาศยานครั้งนี้สองคนครับก็คืออาร์เธอร์ครัสตันและเบ็ตตี้เดวี่กรีนครับเชื่อไหมครับว่าทั้งสองคนนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากเสื้อผ้าของ Burberry ครับเพื่อที่จะให้ใส่เนี่ยไปในการผจญภัยเดินทางไกลครั้งนี้ หรือแม้กระทั่งเซอร์เออร์เนสต์แชคเคิลสันนะครับนักสำรวจที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษคนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนเสื้อผ้า ในการออกสำรวจจาก Burberry เช่นกัน นั่นคือที่มาครับที่หลังจากนั้นไม่ว่าใครที่จะออกสำรวจนะครับไม่ว่าใครที่จะเดินทางไปไหนทำกิจกรรมอะไร ที่มันมีความท้าทายเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเสื้อผ้าของ Burberry เป็นอันดับแรก ซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่ากว่าที่ Burberry จะเดินทางมาประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้เนี่ยมันเกิดจากความช่างสังเกตของคุณโทมัส Burberry เองนะครับที่สังเกตว่าตอนนี้เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่มันมีอะไรไม่ดี เสื้อผ้าในวงการแฟชั่นที่เราใช้กันอย่างทุกวันนี้ มีอะไรที่มันปรับปรุงได้มากขึ้น เหมือนอย่างเช่นต้นแบบของ trench coat นะครับที่เป็นเสื้อผ้าที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากของ Burberry ในปัจจุบันเนี่ยก็มีที่มาครับจากการที่เขาสังเกตว่าเสื้อผ้าของทหารอังกฤษเนี่ยมันมีความสวยงามมีเอกลักษณ์ของมันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้สะดวกสบายต่อการทำงาน ต่อการสวมใส่แล้วก็ใช้งานจริงของทหาร ดังนั้นเขาเลยออกแบบใหม่ขึ้นมาครับเป็นการใช้ผ้ากาบาดีนนะครับแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้แบบไม่ต้องมีกระดุมครับมีแค่สายรัดตัวเสื้อผ้าเนี่ยจากด้านหน้าเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเสื้อผ้าชนิดนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะครับในบรรดาทหารอังกฤษที่ใช้กันในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับและคุณนึกออกไหมครับว่าพอทหารทุกๆคนเนี่ยใส่ซึ่งทหารทุกๆคนนั้นนั่นก็คือลูกของแต่ละบ้าน ผู้ชายของแต่ละบ้าน มันก็เลยกลายเป็นที่มาครับที่ทั้งประเทศอังกฤษเนี่ยได้รู้จัก trench coat นะครับของ Burberry ได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้ถ้าใครยังทันนะครับในช่วงเวลาก่อนหน้านี้โลโก้ที่ Burberry ใช้เนี่ยครับไม่ใช่มีแค่คำว่า Burberry อย่างเดียว แต่โลโก้ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากว่าร้อยปีเนี่ยมันคือโลโก้ที่มีรูปอัศวินขี่ม้าครับประวัติของโลโก้ชนิดนี้นะครับมันเกิดจากการที่ประมาณปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ครับ Burberry ได้จัดการแข่งขันนะครับประกวดการออกแบบโลโก้ และหนึ่งในโลโก้ที่ส่งเข้ามาประกวดเนี่ยก็คือการที่มีอัศวินขี่ม้าครับซึ่งได้แรงบันดาลใจจากอัศวินของลอนดอน และ Burberry ก็ชอบรูปนี้มากนะครับก็เลยใช้เป็นโลโก้สัญลักษณ์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด มีการ rebrand ครั้งใหญ่ครับเอาโลโก้อัศวินขี่ม้าออกเหลือแต่คำว่า Burberry และทั้งหมดนี้ก็คือที่ไปที่มาของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Burberry นะครับว่ากว่าเขาจะมาถึงวันนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับผมคิดว่ามีอยู่สองอย่างที่ผมสัมผัสได้นะครับจากการที่ได้มีโอกาสมาศึกษาประวัติของคุณโทมัส Burberry นั่นก็คือข้อแรกครับปัญหาที่ทุกคนเนี่ยมองเห็นว่ามันเป็นปัญหาทั่วไปครับเสื้อผ้ามันก็มีได้แค่นี้แหละถ้าอยากจะกันฝนก็ไปซื้อเสื้อกันฝนมาสิเสื้อกันฝนมันอึดอัดมันใส่แล้วไม่สบายมันใส่แล้วมันไม่คล่องตัวมันไม่สวยก็ทำยังไงได้มันมีให้เลือกแค่นี้ใช่ไหมครับแต่คุณโทมัส Burberry ไม่ได้มองว่านี่คือเรื่องธรรมดาครับมันคือหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องคิดอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพราะว่าถ้าขนาดเขาเนี่ยยังรู้สึกว่านี่คือปัญหาคนทั่วโลกก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันก็เลยเป็นที่มาที่เขาออกแบบเสื้อผ้าแบบใหม่ของเขาเองและกลายเป็นเสื้อผ้าที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะครับและอีกข้อหนึ่งครับที่ผมได้เรียนรู้จากคุณโทมัส Burberry นั่นก็คือการรู้จัก super user ครับคำว่า super user เนี่ยมันอาจจะเป็นคำศัพท์ใหม่นะครับที่อาจจะมีมาแค่ไม่กี่ปีมานี้ความหมายที่แท้จริงของมันของ super user ครับนั่นก็คือลูกค้าของคุณที่คุณจะเอาไปขายให้เขาเนี่ยมีใครบ้างที่ คนคนนั้นได้ไปใช้เนี่ยเขาจะชอบมากๆ เขาจะได้ประโยชน์จากมันมากๆก่อน หรือเป็นคนที่จะใช้ของของคุณเนี่ยอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดครับนึกอารมณ์ว่าสมมุติเราผลิต iPhone มาเครื่องหนึ่งนะครับ คนใช้ร้อยคนเนี่ยมันอาจจะมีไม่กี่คนใช่ไหมฮะที่ใช้ iPhone เนี่ยแทบจะทุกฟังก์ชันแทบจะทุกฟีเจอร์ เพื่อได้ประโยชน์สูงสุดจากมันจริงๆ ซึ่งโทมัสครับเขารู้ว่าเสื้อผ้าที่เขาผลิตมาเนี่ยถึงแม้ว่าทุกคนจะใส่ได้ครับแต่มันจะมีประโยชน์อย่างสูงมากกับคนที่ต้องทำอะไรที่มัน extreme เพื่อให้เขาเนี่ยทำกิจกรรมได้ง่ายขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นนักเดินเขานะครับนักสำรวจหรือแม้กระทั่งนักบินที่ต้องเดินทางทางไกล เขาเลยเลือกที่จะเอาเสื้อผ้าของเขาครับไปให้คนเหล่านี้ลองใส่ พอคนเหล่านี้ลองใส่ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆ เขาก็เลยค่อยขยายไปให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้จักมันมากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้ก็คือที่ไปที่มานะครับแล้วก็เคล็ดลับความสำเร็จที่ผมได้เรียนรู้จากคุณโทมัส Burberry ฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณอาจจะมีอีกหนึ่งคนที่อาจจะอยากฟังเรื่องราวของเขา นั่นก็คือที่ไปที่มาของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Yves Saint Laurent ครับหรือที่หลายคนเรียกแบรนด์นี้ว่า วาย เอส แอล ครับ Yves Saint Laurent คือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์เนมอีกแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อว่า Dior เขาคือมือขวาที่คุณคริสเตียน ดิออร์ไว้ใจที่สุดครับ และเขาทำให้ Dior ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ และทำไมเขาถึงได้ออกมาเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองและประสบความสำเร็จระดับโลกได้เช่นกัน เรื่องราวเป็นยังไงเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟัง จบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใน top comment และตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจหรือกำลังสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยเขาจะได้มีไอเดียดีๆ เหมือนคุณโทมัส Burberry ครับเอาไปปรับประยุกต์ใช้ไปเป็นแรงบันดาลใจกัน และใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง อยากให้แชร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ